คลิปนี้ KARSAMKHA จะพาไปรู้จักกับปีกซ้ายดาวซัลโวสูงสุดของศึก J.League เวลานี้ ที่ฟอร์มตอนนี้เรียกได้ว่าร้อนแรงสุดๆ ถึงขนาดว่าต้นสังกัดเดิมอย่างวิสเซลโกเบยังฉุดไม่อยู่ เพราะมีทีมดังจากเวทียุโรปดึงตัวเข้าไปร่วมทีมแล้ว เขาคนนั้นก็คือ Kyogo Furuhashi Kyogo Furuhashi เกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 1995 ที่เมืองอิโกมะ จังหวัดนาระ ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ลงเล่นตำแหน่งปีกซ้าย และกองหน้า เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่สมัยยังเป็นเยาวชนกับสโมสรซากุรากาโอกะ FC และทีมในท้องถิ่นอย่างแอสเปอร์การ์ดอิโกมะ FC ต่อมาได้เข้าศึกษาระดับมัธยม และเป็นนักกีฬาให้กับโรงเรียนโคโคคุไฮสคูลซึ่งในตอนนั้นเขาได้เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับทาคุมิมินามิโนะกองกลางของหงแดงลิเวอร์พูลอีกด้วย ต่อมาในปี 2012 เขาได้รับทุนการศึกษาโควต้านักกีฬาที่มหาวิทยาลัยชูโอ และได้ลงแข่งขันฟุตบอลรายการ All Japan University ซึ่งรายการนี้จะมีแมวมองจากหลายทีมดังในศึก J.League มาดูฟอร์มนักเตะที่เข้าตาเพื่อดึงตัวไปร่วมทีม แต่ตอนนั้น Kyogo Furuhashi ก็ไม่มีทีมไหนติดต่อดึงตัวเข้าไปร่วมทีมเหมือนกับนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆจนกระทั่งเข้าปีที่ 4 Kyogo Furuhashi เกือบที่จะถอดใจจากหนทางนักฟุตบอลอาชีพ แต่แล้วก็มีทีมจาก J.League ดิวิชั่น 2 อย่าง FC กิฟุดึงตัวเข้าไปร่วมทีมในที่สุด โดยอยู่กับทีมเพียง 1 ปี ลงเล่นไปทั้งหมด 71 นัด ยิงไปทั้งหมด 17 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์จนทำให้ฟอร์มการเล่นนี้เข้าตาเจ้าบุญทุ่มแห่ง J.League อย่างวิสเซลโกเบและได้เซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทัพปี 2018 ซึ่งฟอร์มของเขาก็ยังดีแบบต่อเนื่องยิงได้ 5 ประตูจาก 13 นัดแรกจนกระทั่งในฤดูกาล 2018-2019 วิสเซลโกเบได้ดึงสตาร์ระดับโลกอย่างอันเดรส อิเนียสตา ดาวิด บียาบวกกับลูคัส โพดอลสกี้ที่ดึงตัวเข้ามาเมื่อฤดูกาลก่อนหน้าทำให้ฟูรุฮาชิต้องอยู่บนม้านั่งสำรองเป็นส่วนใหญ่แต่นั่นก็ถือเป็นเรื่องดีที่เขาจะได้เรียนรู้ทักษะการเล่นฟุตบอลจากนักเตะระดับโลกและทำให้เขาได้พัฒนาฝีเท้าจนฟอร์มกลับมาเข้าฝักโดยเขาสามารถทำประตูได้ 12 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่น 37 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งณตอนนั้นอาแซกอักมาและโกนิงเกนสองสโมสรในลีกเนเธอร์แลนด์พยายามดึงตัวเขาไปร่วมทีมแต่ Kyogo Furuhashi ปฏิเสธข้อเสนอและเลือกที่จะขอสู้ต่อกับวิสเซลโกเบซึ่งฤดูกาลถัดมาเขาได้พิสูจน์แล้วว่าตัวเองสำคัญกับทีมขนาดไหนลงเล่นไปทั้งหมด 39 นัดยิงไป 16 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์รวมทุกรายการในฤดูกาลปัจจุบัน Kyogo Furuhashi และเบิดฟอร์มอันยอดเยี่ยมโดยนำเป็นดาวซัลโวของ J.League ทำให้เซลติกทีมดังจากลีกสกอตแลนด์ไม่รอช้าที่จะดึงตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 5.4 ล้านยูโรเซ็นสัญญา 4 ปี เรื่องราวในเส้นทางชีวิตนักฟุตบอลของ Kyogo Furuhashi บัดเดโรด้วยกีกุราบกว่าจะประสบความสำเร็จได้เหมือนตอนนี้ใครจะไปรู้ว่าเขาเกือบที่จะทิ้งความฝันในเส้นทางนี้ไปแล้วตั้งแต่สมัยยังเรียนมหาวิทยาลัย KARSAMKHA หวังว่าเรื่องราวของนักเตะเลือดซามูไรผู้นี้จะเป็นแรงบันดาลใจในการเดินทางตามความฝันของใครหลายคนได้นะครับ
ถ้าชอบกดถูกใจและกด Subscribe KARSAMKHA เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย MPY